สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมเราก็มาส่อง หน่อเนื้อพระสมเด็จกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมอกร่องนะครับ ของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ รุ่นนี้จะสร้างปีสองสี่เก้าห้านะครับ คือหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยท่านได้นำพระสมเด็จที่แตกหักนะครับ ทั้งหมด รวม รวมกับการสร้างผงพุทธคุณของท่านเองนะครับ ตามตำรับของสมเด็จโตนะครับ ทำให้สมเด็จของท่านนะครับ โดยเฉพาะพระยุคต้นๆนะครับ ในช่วงปีสองสี่แปดห้านะครับ ถึงสองสี่เก้าห้านะครับ คือรุ่นนี้เป็นสองสี่เก้าห้านะครับ มีเนื้อหามวลสารที่จัดจ้านน่าบูชายิ่งนัก ซึ่งนับว่าเป็นพระตระกูลสมเด็จที่มีเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ผสมไว้มากที่สุดนะครับ จะเป็นรองก็เพียงพระสมเด็จของพระครูสังนะครับ วัดอินทร์เท่านั้นนะครับ อีกทั้งพุทธคุณก็สูงล้ำในด้านเมตตามหานิยมเป็นที่สอบแสวงหากันอย่างมากนะครับ แต่เนื่องจากนะครับ เนื่องจากนะครับผม ท่านได้สร้างพิมพ์ทรงของพระสมเด็จต่างๆไว้มากมายครับ ในวงการจึงนิยมเล่นหากันเฉพาะพิมพ์นิยมนะครับ บางพิมพ์ ของท่านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็คือใครเห็นก็ทราบเป็นพระของท่านนะครับ เช่นพิมพ์เทวดาสามชั้นหูใบสีนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ พิมพ์ชิ้นฟักนะครับ พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโต พิมพ์ซุ้มระฆังเป็นต้นนะครับ สำหรับพระสมเด็จของท่านที่มีเนื้อหาจัดจ้านนะครับ แก่ผงฟ้าสมเด็จหรือไม่การฝังตะกรุดไว้นะครับ จะมีราคาแพงกว่ารุ่นธรรมดานะครับ ก็คือตั้งแต่หนึ่งดอกสองดอกหรือสามดอก จะหาได้ยากมากครับ จะได้รับความนิยมมากนะครับ แล้วก็ราคาเช่าหาจะจะสูงกว่ารุ่นธรรมดานะครับ ก็คือ เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ ว่าพระสมเด็จของหลวงปู่นาควัดคือวัดระฆังเนี่ย คือคนทางประเทศมาเลและสิงคโปร์นะครับ ทางจะเป็นท่องเที่ยวคือถ้าจะมาเที่ยวจะมากว้านซื้อ พระของหลวงปู่นาคเนี่ยไปใช้กันเยอะมากนะครับ คือออกนอกประเทศไทยไปเยอะมากนะครับ ก็คือน่าจะมีประสบการณ์นะครับ โอเคครับ เรามาส่องกันครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารสองสี่เก้าห้าครับ นี่ นี่ หลังนะครับ เรามาส่องกันครับ นี่ครับ ปกล่องหูบายสีนะครับ นี่ นี่ครับ ธรรมชาติความเก่าของผง คราบไขนวลๆนะครับ ไม่มี นี่ครับ ผงเป็นก้อนๆนะครับ ขอบของมวลสารของสมเด็จวัดระฆังเก่านะครับ สมเด็จผงวัดสามปื้มนะครับท่านก็มาใส่ นี่เป็นขอบเรียบเป็นหลังเรียบครับ มีรอยปาด บางๆ นี่ครับมวลสาร ดำๆน่าจะเป็นผงใบลานนะครับ แดงๆน่าจะเป็นพวกธูปอะครับผงธูปผงเกสรดอกไม้นะครับ ก็คือตามตำรับของ สมเด็จวัดคือวัดระฆังจะมีประมาณนี้ครับ ผงธูปเกสรดอกไม้ ที่บูชาพระนะครับ นี่ครับ เนื้อหาของสมเด็จของหลวงปู่นาคนะครับ คาบไข คนมาเลคนสิงคโปร์ เช่ากลับประเทศไปใช้กันเยอะมากนะครับ ก็ยังว่าละครับสมเด็จโตก็หาแท้ๆยากครับทันที มาใช้ยุคหลังอย่างเงี้ย ก็ยิงก็ยังดีกว่าไป ไปเช่าของเก๊ครับเนาะ เล่นพระ นี่ครับไขบางๆ ความเก่า แล้ว ประสบการณ์เนี่ยนะครับที่ผม ที่ผมพอจะได้ยินมานะครับก็คือ คือลุงผมอะลุงผมอะ แกเป็นเหมือนนักเลงเก่ายุคสองสี่เก้าเก้าอะครับประมาณนั้นแหละ ก็หัว ก็หัวดื้อครับขี้ดื้อครับประมาณนั้นแหละครับก็ ต่อยตีลักเล็กขโมยน้อยก็ไปเรื่อยเนาะ เขาจะเก็บ เขาเก็บ เขาจะเก็บหลวงปู่นาคไว้ เขาบอกอ้าวลุงทำไมถึงเก็บแต่หลวงปู่นาค เก็บแต่หลวงปู่นาค ทำไมเก็บแต่หลวงปู่นาค เขาบอกว่าเขาตอนเขาเกเรเขามีประสบการณ์เหมือนเขาไปในสวนนะครับคือวิ่งกระโดดท้องร่องอ่ะ เออโดนยิงปืนยิง ยิงนึกว่า ยิงไงก็ยิงไม่โดนเขาวิ่งวิ่งไม่ได้ก็วิ่งหนีอย่างเดียว เขาบอกบ่อยมากวิ่งหันหลังวิ่งก็วิ่งโดนปืนยิงไล่ สมัยก่อนนะครับไปท้องร่องเขาจะมีปืนอะเนาะปืนผาหน้าไม้มันจะหาง่ายหน่อย ก็โดนยิงแบบประสบการณ์กับตัวเขาก็เลยแบบ เขาเก็บ แล้วเขามา แล้วเขาเป็นคนมาทำงานเป็นแบบ มาแบบแนวทางหาหากินเขาก็มาขับเหมือนขับแท็กซี่อะครับอืม เขาก็ทันยุคหลวงปู่โต๊ะนะ หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่หลิวเงี้ยมีคนจ้าง มีคนจ้างเขาไปไปไปไหว้พระหลวงปู่โต๊ะกับหลวงปู่หลิวนะครับเขาก็แบบ เขาก็เช่ามาบ้างแล้วก็แขกที่ที่ที่เหมารถไปก็ให้เขามาบ้างอะไรเงี้ยเพราะสมัยก่อนนะก็คือ พูดตรงๆก็คือเขายังทันยุคที่หลวงปู่หลวงพ่ออยู่เนาะ ก็ไม่ได้มีราคาอะไรเหมือนทุกวันนี้ครับก็คือให้เขาไปบ้างอะไรไปบ้าง ให้เขาไปอะไรคือที่เขาให้นะแล้วตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยมา ก็ยังพอมีเก็บแล้วแบบเขาก็ เขาขายหมดเลยนะ <laughs> เขา หลวงปู่โตหลวงปู่หลิวอะไรเงี้ยผมก็ไปเอาแกมาขายหลายองค์อยู่ ไอ้หลวงปู่หลิวนะขายจนหมด นั่นแหละครับแกก็ไปขายก็แต่แต่หลวงแต่หลวงปู่นาคนี่แกก็ห้อยหลาของแกเลยนะก็มีพิมพ์นั้นพิมพ์นี้แกก็ห้อยแกบอก แกมีประสบการณ์แกก็ แกก็ใช้พระมีประสบการณ์ไปอะไรเงี้ย ทำให้แกรอดตายไปอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ครับ <laughs> คือประสบการณ์ที่ผมเป็นเรื่องจริงที่ผมเห็นมานะครับถ้าหลวงปู่นาคเนี่ย ประสบการณ์ก็ ก็น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับมันมีพิมพ์ที่แบบท่านสร้างหลายพิมพ์ครับศึกษาดีๆก็คือถ้าไม่มีตะกรุดแล้วก็ไม่ใช่รุ่นนิยมอะไรเงี้ยแต่ก็แท้ทันเสกพุทธคุณเท่ากันหมด ก็แล้วแต่เราอะครับก็คือแล้วแต่ปัจจัยเงินเราเนาะ ถ้าไหวรุ่นไหนถ้าไหวรุ่นนิยมก็ดีหน่อยแต่ถ้าไหวแบบจะใช้พุทธคุณก็ลองลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่เราเลือกได้แต่พุทธคุณนี้แท้แน่นอนแล้วก็มวลสารก็ดีเนาะท่านหลวงปู่นาคก็ ท่านก็ ขลังนะครับ ทางเมตตาทาง มหาอุดทางคงกระพัน ท่านก็เป็นสายเจ้าอาวาส วัดระฆังตั้งสี่สิบกว่าปีนะครับท่านก็ เป็นสายศิษย์สายวัดระฆังเหมือนกัน ก็ลองดูดูครับ นี่ครับเนื้อหาประมาณนี้ครับจำไว้สมเด็จหลวงปู่นาค ปีสองสี่เก้าห้าจะเป็นโซนๆนี้ครับ นี่ครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเรามาดูคลิปหน้า ว่าไปส่องพระอะไรกัน นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ